สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ก็วันที่ 8 ครับพี่น้องเนาะครับ มีแนวทางครับผม แนวทางตำลาวสู่พี่น้อง FC ครับ ครับ ลงไปหลายสำนักแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็ยังขาดอยู่ นี่ก็คือพ่อไพบูลย์ครับผม นี่อีกหนึ่งสำนักครับผม พ่อเสริฐ พ่อชนินครับพี่น้องเนาะ พ่อไพบูลย์ครับ แล้วก็อีกหลายๆ เซียนนะครับผม เทิงจะมีเทิงรวมเซียนนำครับพี่น้องเนาะ จั่งค่อยมาตามกันต่อครับผมในมื้อนี้ครับ เอาคลิปนี้ครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม พี่น้อง FC ก็อยากเห็นเลขหลักร้อยเพิ่นนำครับ แล้วก็แนวทางตัวเลขในงวดวันที่ 8 ครับพี่น้องเนาะครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อ กับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวย สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ นำเชียร์พารวยครับผม
ครับ เป็นจั่งใดพ่อ <laughs> อันหนาวบ่ล่ะนี่ครับผม อากาศ
หนาวครับ
<laughs> ลงน้ำได้อยู่บ่พ่อ
ได้ จำเป็นต้องลง
โอ้ เก่งคักเนาะ ไปอยู่ในน้ำเป็นชั่วโมงอยู่บ่พ่อ
ไอ้ด่างพ่อมันหลาย 2 ชั่วโมงขึ้นพุ้นแล้วล่ะ
ปาด เอา เราได้นั่งเรือบ่พ่อ
บ่ ลง
ลงเพียงเอิกเพียงแอวเลยติ ครับผม
น้ำเพียงคอก็ลงลุย โอ้ ย่าง เนาะ กู้ด่างขึ้น
ครับ โอ้ เก่งเก่ง ยังว่าหนาวปานนี้ โอ้ย พ่อ
หนาว
ครับ
ปีนี้หนาวอยู่เนาะปีนี้หนาวแฮงอยู่ปี
ครับผม ปีนี้หนาวยาวอยู่ครับ
ครับ
เอาพ่อมาตามแนวทางเลขครับผม ตำลาว
ตำลาวงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ มัน โอ้ย สูตรนี่มันเดินหกเจ็ดงวดข้างบนมาตลอดเด้ มันคือมาโดดลงล่างบ่งวดที่แล้วเนาะ
แม่นครับผม ลงล่าง
ลงล่างเลย มั่นใจสี่มันไปอยู่ข้างล่างพุ้นครับ เพราะว่าหลักร้อยก็ยังมาเดินดีอยู่เนาะ
ครับพ่อ หลักร้อยเข้าที่ 6 ครับผม
งวดนี้พ่อมีตัวประกบนำเด้อ
ครับผม
สิจัดให้แปดชุด จัดที่ว่าพ่อตัดออกหมดเลขดับเลขหยังนั่นเหลือ มันสิเหลืออยู่แปดชุดเนาะ
ครับผม
แล้วพ่อสิเน้นให้จักสามชุดนี่ล่ะ
ครับ
มานี่แหละครับ เอาเลยครับผม เด่นบนครับ บนกันล่างเด้อ 459
เด่นบนกันล่าง 459
นำเชียร์ พารวยเขียน งวดนี้เขียนเลขประกบนำครับ 0127
0127
ขีดเส้นใต้คือ 2 เด้อ พ่อมัก 2 งวดนี้
ครับผม
2 ปักไว้หลักหน่วยครับผม พ่อจัดชุดใหญ่ให้เด้อ
ครับ
40 41 42 47
40 41 42 47
52 57
52 57
91 92
91 92
ครับ ก็มีแปดชุดตัวนี้ครับ
ครับ
เน้นนำเชียร์ พารวยขีดเส้นใต้ 42 52 92
42 52 92
ครับ ครับผม เอาหลักร้อยครับ
หลักร้อย
0257
0257 ครับ
พ่อไพบูลย์มักหลักร้อยงวดนี้คือ 5 เด้อ
ครับพ่อ
เส้นใต้คือ 5 ตัวเดียว พ่อจัดให้สามชุดเนาะ
ครับผม
542
542
552
552
592
592
ครับผม ก็มีเท่านี้แหละครับผม
ครับ สามชุด หลักร้อย 0257 ครับผม เน้นไปที่ 5 ครับ แต่ว่าพ่อก็บ่ได้ประกบหมดนะพ่อเนาะ
แม่นครับ คันนำเชียร์ พารวยเอ้ย งวดนี้ก็คันรูดก็คือรูด 2 ตัวเดียวครับผม
อ๋อ รูด 2
เน้นที่หลักหน่วยกับหลักร้อย 2
ครับ นี่แหละครับผม พ่อไพบูลย์ครับ เอา นำเชียร์ พารวยกะรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อบัดนี้ ครับผม ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ครับผม
แม่นนะครับเด้อ
ครับ สวัสดี เช่นกันครับพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ 8 มกราคม 68 ครับพี่น้องเนาะครับ เป็นเด่นบนกันล่างได้ครับผม 459 ครับผม 459 แล้วก็ชุดประกบครับพี่น้องเนาะ 01 27 พ่อมัก 2 นะครับพี่น้อง มักตัวท้ายนี่เป็น 2 ครับผม เน้นรูด 2 ก็ว่าได้ครับผม รูด 2 ท้ายครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยครับ พ่อประกบให้แปดคู่เด้อครับผม จากชุดเต็ม 40 41 42 ครับผม 47 52 57 91 92 ครับ ตัวเน้นก็จะมี 42 52 92 ครับ หลักร้อย 0257 ครับ 0257 เน้นไปที่ 5 เด้อครับผม หลักร้อยเน้นไปที่ 5 ครับพี่น้องเนาะ ครับ มีสิทธิ์มาได้ทุกตัวครับผม เพราะว่าอย่าลืมว่าพ่อกะเน้นเลขท้าย 2 เด้อครับผม ครับ หลักร้อย 0257 แล้วก็เลขสามตัวครับผม สามตัวบน 542 552 และ 592 ครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม 8 มกราคม 68 ครับพี่น้องเนาะ ลองพิจารณาเบิ่ง เปรียบเทียบเบิ่งอีกหลายๆ เซียนเด้อครับผม ครับ เปรียบเทียบหลายๆ เซียนครับ แต่ว่าที่อัดคลิปไปครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเซียนเพิ่นจะเน้นเลข 5 เด้อครับผม 5 สิมาบ่ครับพี่น้อง ครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อเสริฐ พ่อชนินครับผม หรือว่าพ่อไพบูลย์เพิ่นก็ยังให้หลักร้อยเป็น 5 อยู่ครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องไปเบิ่งรวมเซียนอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง 8 มกราคม 68 สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ